สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดเอกฉัตรนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านพริกนะครับท่านผู้ชมอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เดี๋ยวเราจะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศิวลีที่ประดิษฐานอยู่บริเวณตรงนี้ที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ยังไงก็ตามแต่นะครับท่านผู้ชมติดตามกันให้จบคลิปนะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตากับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาส ก็เดินทางติดตามกันมาที่วัดเอกฉัตรแห่งนี้เลยนะครับมาทำบุญไหว้พระมาขอพรพระศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปที่วิหารพระนะครับหลวงพ่อธรรมจักรที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็มีพระแก้วมรกตและหลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่ที่บริเวณที่เดียวกันนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะพบกับคลิปใหม่ๆของเราและกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวไหว้พระ ที่วัดเอกฉัตรแห่งนี้นะครับเพราะว่าเราดูแล้วว่าสถานที่ของวัดนี้บรรยากาศดีร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากนะครับแต่ว่า ขาดไปอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม ขาดแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนคนภายนอกหากท่านใดได้พบคลิปของเราแล้วนะครับถ้ามีเวลาและมีโอกาสก็เดินทางติดตามกันมาที่วัดเอกฉัตรแห่งนี้เลยนะครับมาทำบุญไหว้พระ มา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนี้ก็ ไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ ก็แลดูพอเหมาะพอสมนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์เป็นรายการบุญทั้งหมดแหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราออกไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปก็ เหมือนกันทั้งหมดนะครับเป็นรายการบุญเดียวกันนะครับ มิฉะนั้นวัดที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนคนชาวพุทธเดินทางเข้าวัดร่วมทำบุญสร้างกุศลกันนะครับมิฉะนั้นเราขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านที่ติดตามรับชมในคลิปของเราอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดกันเลยนะครับ ครับช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับพระศิวลีกันเลยนะครับ เราขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตนะครับแล้วก็หลวงพ่อธรรมจักรที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้ช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อธรรมจักรเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เราก็สุดความสามารถแล้วนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงหน่อยนะครับก็บริเวณด้านล่างก็มีพระแก้วมรกตนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้กันนะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังของพระแก้วมรกตนะครับก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่แล้วก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยปางสมาธิ ประดิษฐานอยู่บริเวณรอบฐานของหลวงพ่อธรรมจักรที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ มีเวลาก็มานะครับ ท่านผู้ชมมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดกันนะครับ มาเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนานี้ให้สืบต่อไปการบำรุงดูแลนี้ก็หมายความว่าเรามาทำบุญกับทางวัดนี่แหละนะครับ เพราะว่าปัจจัยหรือว่าเงินที่เรานำมาทำบุญนี้ส่วนหนึ่งทางวัดก็จะได้นำไปใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็ นำไปเก็บไว้เพื่อเป็นการรวบรวมไว้เผื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดในวัดชำรุดสึกหรอทรุดโทรมไปก็ปฏิสังขรณ์กันเนี่ยนะครับมิฉะนั้น เราก็ขอเชิญชวนให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ท่านมีโอกาสและมีเวลาก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดเอกฉัตรแห่งนี้กันนะครับมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลมาเพื่อสร้างผลบุญเพื่อตัวเราเองนะครับ การทำบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผลบุญนี้จะอยู่กับตัวของเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่ผู้มีคุณทั้งหลายนะครับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะมีครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่นะครับท่านก็จะต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่พระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายปู่ย่าตายายคุณบิดามารดาต่างๆทั้งหมดเราก็อุทิศไปนะครับการทำบุญนี้อุทิศแล้วไม่เสียผลเลยนะครับทำแล้วได้ดีจริงๆนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับแล้วก็ปางสมาธิปางลำพึงแล้วก็ พระพุทธรูป หน้ากรกนะครับประจำวันเสาร์นะครับแล้วตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรสำหรับช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณป้ายที่จะชี้ทางไปที่หลวงพ่อองค์ดำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็วังมัจฉาให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่หลวงพ่อองค์ดำศักดิ์สิทธิ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชากราบไหว้กันเป็นประจำเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างความสงบเงียบของวัดนะครับ เพราะว่าไม่มีพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดเลยนะครับเพื่อเป็นการบอกบุญนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับที่ วัดเอกฉัตรนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแห่งนี้นะครับ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อย โบสถ์หลังนี้สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม นี่ก็คือบริเวณรอบนอกของโบสถ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนกับสถานที่ของวัดกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อองค์ดำที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันสักครู่นะครับ
ถ้าอยากดูดวงถ้าอยากรู้ดวงอะไรคุยโทรศัพท์ตรงนั้นน่ะ เออจะไปดูวิเคราะห์ให้
ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมล่ะขอพรเสร็จหรือยังครับ หากท่านยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับหลวงพ่อองค์ดำประดิษฐานอยู่ที่วัดเอกฉัตรตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกท่านมีปัญหาใดๆก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพร ถ้าท่านสำเร็จเมื่อไหร่นะครับแล้วท่านก็เดินทาง มาที่วัดแห่งนี้ได้เลยนะครับ ท่านเดินทางมาแล้วก็นำดอกดาวเรืองมาเพื่อเป็นการถวายให้กับหลวงพ่อนะครับหรือจะเป็นการ ถวายธูปเทียนอะไรต่างๆทั้งหมดก็มาที่วัดได้เลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อองค์ดำนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินและความเป็นอยู่นะครับบางคนนะครับบอกว่าอยากมีบุตรอยากมีลูกนะครับไม่เคยมีเลยแต่ว่าบางคนมาขอแล้วประสบความสำเร็จจริงๆนะครับได้บุตรกันจริงๆนี่คือความจริงเลยนะครับจากผู้ที่ดูแลที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้ได้เล่าเรื่องราวให้กับเราฟังนะครับ แล้วสำหรับหลวงพ่อองค์ดำนี้นะครับเมื่อครั้งหนึ่ง เคยมีปรากฏการณ์นะครับไปเข้าฝันนะครับเข้าฝันคนที่อยู่ไม่ไกลจนเกินจากวัดนี้นะครับ บอกว่าให้เอาผ้าที่คลุมออกเพราะท่านต้องการอยากสร้างบารมีช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือผู้คนนะครับสำหรับ คนที่มีความทุกข์เดือดร้อนอย่างมากมายนะครับก็จะได้มาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะได้เป็นแรงบันดาลช่วยให้สำเร็จไป ตามกาลเวลานั้นๆนะครับมิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชม มาเข้าน้อมสักการะบูชาที่วิหารหลวงพ่อองค์ดำนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสจะอยู่ต่างจังหวัดก็ดีอยู่ทางไกลทางใกล้หรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ถ้าท่านมีจิตศรัทธานะครับก็เดินทางมาที่วัดเอกฉัตรตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแห่งนี้มาทำบุญกับทางวัดแล้วมาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อองค์ดำเราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านตั้งใจแล้วสำเร็จแน่นอนครับ
แปดก็
ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อองค์ดำนะครับท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าที่องค์หลวงพ่อนี้มีร่องรอยการปิดทองเหลืองอร่ามเลยนะครับงดงามมากๆเลยนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมเราอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดเอกฉัตรแห่งนี้เลยนะครับมาทำบุญไหว้พระมาขอพรกับหลวงพ่อองค์ดำกันนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความเป็นอยู่ต้องการขายที่ดินหรือเรื่องราวต่างๆปัญหาในชีวิตของท่าน108ถ้าท่านเชื่อนะครับก็เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อองค์ดำดูแล้วท่านจะบอกว่าดีจริงๆนะครับตามคำล่ำลือนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหมดเวลาลงแล้วในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าไปพบกันใหม่นะครับ
ขอพรพ่อหลวงพ่อมาบอกว่า แก้นี้กระโดดแก้ดวงดาวแก้ดวงดาวดับดาวกระโดด ดาวดาว จริงๆหลวงพ่อมีคุ้มครองเลยสารเนาะจะไปแก้เวลา
ไหวอะเพราะว่า หมอบอกว่าไม่ให้ทำอะไรที่มันหนัก
ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณบ่อปลาหน้าวัดนะครับ ก็มาให้อาหารปลากันนะครับหลังจากที่เราทำบุญไหว้พระเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณลำคลองที่อยู่หน้าวัดนะครับ มาให้อาหารปลานะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวนี้น่าจะประมาณสัก10 กว่าโลขึ้นเลยทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมใหญ่มากเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่วัดเอกฉัตรแห่งนี้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาไหว้พระมาขอพรกับ หลวงพ่อองค์ดำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมหากท่านใดมีเวลาและมีโอกาสนะครับก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระกับสถานที่วัดแห่งนี้มากันได้ทุกวันเลยนะครับ เราก็มาช่วยทางวัดนะครับเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ